ขอขึ้นมาดูข้างบน สวัสดีค่ะพี่ขวัญแยซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Random Skyblock กันต่อค่ะวู้ฮู้อุ้ยมีเสียงด้วยเพราะมาก เหมือนเพลงเลยทุกคนตะเด้งตะเด้งตะเด้งวันนี้เราจะมาเล่น Random Skyblock ฮู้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  <laughs> โอเคค่ะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะพี่ขวัญนะคะก็จะพาน้องๆนะคะ ไปสำรวจยัง Random Skyblock ทุกเกาะเลยค่ะทุกคนวันนี้เราจะเน้นต่อไปสำรวจนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะพยายามสร้างห้อง Enchant ให้ได้ค่ะทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะหา Obsidian เจอหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยเรามีนี่มีหนังสือนะคะทุกคนแล้วก็มีเพชรแล้วด้วย เราสามารถทำโต๊ะ Enchant ได้นะคะทุกคนแต่ว่าต้องหา Obsidian ให้เจอนั่นเองนะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราเริ่มต่อไปเลยดีกว่านะคะทุกคนเกาะไหนมันดูใกล้สุดอะมันดูไม่ค่อยมีเกาะไหนใกล้เลยเฮ้ยเดี๋ยวสวัสดีจ้า ลามะอะพ่อค้าแล้วพ่อค้าไปไหนเนี่ย ฉันว่าพ่อค้าน่าจะตายไปแล้วนะโอ้ยโอเคเก็บเชือกมาก็ได้ค่ะทุกคน เราจะเก็บลามะไว้แล้วกันนะคะเผื่อแบบว่าได้ใช้งานอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาน้องไปล่ามไว้ก่อนละกันมานี่ลามะเสาหน้าบ้านฉันแบบว่ามันว่างอะนะเสาไฟหน้าบ้านมันว่างมากนายก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนละกันนะอย่าตกลงไปตายละกันนะ <laughs> โอเคทุกคนไปต่อไปกันดีกว่าพี่ว่า เกาะข้างหลังเกาะข้างหลังตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกาะที่ดูใกล้นะทุกคนเราจะต่อไปเลยละกันนะจ๊ะ มาถึงอีกหนึ่งเกาะแล้วค่ะทุกคนแต่รู้สึกว่าเกาะนี้ก็เป็นของแบบแรนดอมเหมือนเดิมนะทุกคนแบบ ไม่ค่อยแตกต่างไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างอุ้ยขุดลาพิสอ่ะ อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะโอเคมี iron นะคะทุกคนตรงนี้มี iron เฮ้ซึ่งตอนเนี้ยของที่เกาะเราอ่ะก็เริ่มเยอะแล้วนะทุกคนเราก็เลยแบบไม่ต้องการอะไรเท่าไหร่นะคะจะเน้นแบบว่าขุดแร่ละกันนะที่ขุดจะพังแล้วนี่หว่าที่ขุด iron อ่ะโอเคขุดมาเราจะขุดพวกแร่นะทุกคนจะเน้นขุดแร่อุ๊ยมี iron อีกโอเคเราจะได้ซ่อมนะทุกคน จะได้ทำที่ขุด iron ใหม่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีกล่องนะทุกคนแบบกล่องที่มันจะมีของอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต่อไปยัง Random Skyblock ตรงนั้นค่ะทุกคนมันใหญ่มากเป็นต้นไม้ที่โคตรใหญ่เลยทุกคน <laughs> คือเกาะมีนิดเดียวนะแต่ว่าต้นไม้ใหญ่มากทุกคนมันของต้องเยอะแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปกันดีกว่านะครับเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วครับทุกคนโอ้โห ทุกคนดูเพชรดิ มีเพชรตรงนี้ มีเพชรตรงนี้ มีแร่ iron ตรงนั้น มีทองโอ้โห Random Skyblock อันเนี้ยโคตรคุ้มอะทุกคน มาดูในกล่องดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ว้าวเขามีโล่กำบังให้เราด้วย แล้วก็มีดาบ Golden Sword นั่นเองนะคะ โอ้ Efficiency V ให้ค่านี้มาทำไมก่อน แล้วก็มี Eye of Ender ค่ะทุกคน ดูเหมือนว่าเจ้าของ map น่าจะอยากให้เราแบบว่าไปต่อสู้กับมังกรอะทุกคนก็คือการจบโปรเจกต์นี้ก็คือต้องไปต่อสู้กับมังกร อุ้ยเรามีมันด้วยค่ะทุกคน เราก็จะมีมันไปปลูก เราจะได้ทำฟาร์มสักที ถ้าเกิดไม่ได้ทำแบบว่าห้อง enchant ก็ทำฟาร์มแล้วกันนะทุกคน <laughs> ทำฟาร์มแบบ potato ไปแล้วกันนะ แต่รู้สึกตอนเนี้ยพี่แบบไม่เห็นนะทุกคนยังไม่เห็นแบบ obsidian เลยอะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า โอ้โหเพชร ว้าว เก็บค่ะทุกคน พวกแร่เราจะขุดให้หมดเลยนะ เราจะขุดเน้นแบบเน้นขุดแร่นะคะ ไหนที่แบบไม่ได้สำคัญก็จะไม่ขุดไป ไฟอันนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่าที่บ้านเรามืดมากค่ะทุกคน โอ้โห เอ้ย มันร่วง ว้าย ร่วงลงไปแล้วทุกคน เราจะหา obsidian เจอไหมอ่ะ หรือว่าแบบเจ้าของ map เขาไม่ได้คิดว่าแบบจะให้เราแบบไปทำห้อง enchant หรือเปล่า แบบให้ไปสู้มังกรแบบล้นๆเลยอะไรเงี้ย โอ้โห ทุกคนเพชรอยู่ข้างบนเลยอ่ะ ต้องต่อขึ้นไปเอาอ่ะ เฮ้ย โอเค ต่อขึ้นไปก็ได้ แต่จริงๆเราขุดแบบขึ้นมาเป็นทางก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ลำบากนิดนึงอ่ะทุกคน บล็อกมันเยอะมากเลย เย้ไม่น่าร่วงแล้ว เพชรของเรา วู้ฮู้ ได้มาหรือเปล่า โอเค ได้เพชรมา3เม็ดค่ะทุกคน เฮ้ย ยังมีร่อนอยู่ข้างบนด้วย มือสั่นนะทุกคน <laughs> มือสั่นไปหมดแล้ว อะไรกันครับเนี่ย คือแบบ ถ้ามันเห็นแบบของที่มันอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ มันยิ่งมือสั่นไว้ทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดแบบมันอยู่บนท้องฟ้าเฉยๆอ่ะ มันยังไม่เท่าไหร่ทุกคน <laughs> อันนี้แบบมือสั่น โอเค เราน่าจะขุด iron ตรงนี้ได้ค่ะ หุยมีถึง2 หุยมีเพชรอีกทุกคน มีเพชรอีกจ้า โอเค ฟาร์มแร่ฮะ ฟาร์มแร่ฮะ แค่นั้นแหละ นี่ เฮ้อ เพชรจ๋า ฉันมาแล้วจ้า ขุดเพชร โอเค อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ข้างบนก็มีเพชรอีก มีแมงมุมด้วยทุกคน มีแมงมุมด้วย เดี๋ยวอุ้ย ตรงนี้ก็มีเพชรอีก โอ้โห เพชรเยอะมากนะ โอเค ขุดเพชร เยี่ยม ตรงนี้มีรูนิดนึงนะทุกคน เราจะต้องแบบว่า ปิดรูนิดนึง <laughs> อันตราย คือแบบว่ามันเป็นต้นไม้ที่โคตรใหญ่ ใหญ่มาก ทองเราขุดแบบจะร่วงลงไปปะเนี่ย โอเค ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วง แต่หนังสือคือมีเยอะมากค่ะทุกคน แต่ว่าไม่เห็น obsidian จริงๆนะ อุ๊ย ข้างบนมี iron อีก ยังไม่เห็น obsidian จริงๆนะ ไม่รู้ว่าแบบมันไม่มีหรือเปล่านะ แต่มันไม่เห็นนะเฮ้เจอ iron อีกแล้ว ข้างบนมีทอง ตอนนี้เหมือนว่าตัวเราจะเต็มนะทุกคน ตัวเราจะแบบตัวเต็ม อุ๊ย เพชร เพชรจ๋า พี่มาละจ้า ที่ขุดก็จะพังค่ะทุกคน แต่เพชรก็อยากได้ อุ๊ย iron ตรงนี้จะร่วงลงไปหรือเปล่า อย่าไปยืนข้างล่างก็พอค่ะทุกคน ว้าย นั่นไง ร่วงไปละหนึ่งค่ะ ก็คือไม่ได้นะทุกคน โบเบ๋อดได้ อุ๊ย มันแบบลึกลับซับซ้อนมากอะทุกคน ต้องระวังนะ นี้มี lapis ขอหน่อยละกัน มันสุดหรือยังเนี่ยต้นไม้เนี่ย มันสูงมาก มันสูงจริงทุกคน อ๋อ น่าจะสุดแล้วนะ อันเนี้ย น่าจะเป็นชั้นบนสุดแล้ว โอเค ขอดินได้ไหม โอ้ยยังมีทองค่ะทุกคน มีทองซุกซ่อนอยู่ โอเคไหนดูซิ ได้เพชรมา6เม็ดค่ะทุกคน มีทอง4แล้วก็มี iron 8โอ้โห ขอขึ้นมาดูข้างบน ชิบหาย โอ้ โอ้ เกือบตาย อันนี้ทุกคนนี่มันแบบ damage ไม่ค่อยเข้าอ่ะ โอ้โห เกือบตุยซะละ <laughs> แล้วมันระเบิดด้วยไงประเด็นน่ะ โอ้ เจอเพชรอีก1เม็ดค่ะทุกคน เพชรแอบซุกซ่อนไว้ โอเค พี่ว่ามันเริ่มอันตรายแล้ว ตอนนี้คือพี่จะไม่รู้แล้วพี่ต้องขุดตรงไหนเพื่อลงไปข้างล่างเนี่ย <laughs> โอเค เราจะลงไปข้างล่างแล้วค่ะทุกคน ขุดยังไงก็ได้ค่ะ ที่แบบเราจะไม่ตกลงไปตายนะทุกคน ต้องหารูขุดดีๆ พี่ว่าตรงกลางตรงนี้ไม่น่าร่วง โอเค ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาทางเดิมแล้ว ลงมาทางเดิมแล้วเฮ้ย โอเค มันมาถึงตรงที่เราต่อแล้ว เฮ้ย ตรงนี้ก็สูงนะทุกคน จริงๆที่เราต่อไว้เนี่ย เรามาจากตรงไหนวะทุกคน <laughs> เรามาจากบล็อกไหนอะ จำไม่ได้อะ โอเค ลงมาข้างล่างได้แล้ว โหย เสียวไปหมดเลยทุกคน <laughs> โอ้ แค่เกาะเดียวเราก็แบบกินเวลาไปเยอะมากเลยอะ เราไปเกาะไหนต่อ นี่ไงเกาะตรงนี้ใกล้ๆเลย ต่อทางไปนิดนึงก็ถึง อ่าฮ่า ถึงแล้วครับทุกคน แต่ก็ยังคงไม่เจอ obsidian เหมือนเดิมนะคะทุกคน พี่ว่าเราน่าจะทำโต๊ะ enchant ไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> เพราะว่ามันไม่มี obsidian เลยอ่ะ โจลาวาเขาก็ให้เรามาแบบแค่1เท่านั้นนะทุกคน มันไม่ได้แล้วอ่ะ เหมือนว่าเราต้องหาของเท่าที่มีอ่ะ แล้วก็แบบว่าไปสู้กับมังกรเลยหรือเปล่า น่าจะใช่ เกาะนี้เท่าที่สังเกตก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคน โอ้ บล็อกหมดแฮะ โอเค เอาบล็อกอื่นมาวางแทนละกัน มันก็อาจจะมีเพชรแบบว่าซุกซ่อนอยู่นะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดจะให้รื้อเกาะเลยอะใช้เวลานานแน่ๆเนี่ย ดูดิ ขนาดเราขึ้นไปอะเรายังเนี่ยเก็บเพชรมาไม่หมดเลยทุกคน ดูดิ มองขึ้นไปยังแบบมี iron มีทอง มีเพชรอยู่เลยอะ <laughs> เรายังแบบสำรวจไม่ครบอะคือมันต้องขุดทุกบล็อกจริงๆอะแล้วมันช้าไง มันจะนานไงทุกคน มันจะนานเกินไป โอ้โห มันยังมีเกาะที่ไปต่อได้อีกเรื่อยๆนะทุกคน ถ้าต่อไปยังเกาะนู้นไปนู่นมันก็น่าจะใกล้แล้ว แต่ว่าพี่ไปเก็บของก่อนละกัน ขอไปเก็บของที่บ้านก่อนจะได้อุ่นใจนะคะทุกคน มาแล้ว เก็บของหน่อยละกันดูสิ โอ้อยู่ๆแบบแร่ของเราก็แบบเยอะมากค่ะทุกคน โอเคขอต้องเผาของนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำเตาเผาไว้ในนี้เลยละกันนะ ทำเตาเผามา2เตาค่ะทุกคน 2เตาแล้วก็วางขึ้นไปอย่างนี้เลย โอเค โห กล่องเราแบบดูเก็บของแบบนิดเดียวเลยอะเดี๋ยวเราจะเผา iron แล้วก็เผาทองไปเลยนะคะทุกคน นี่ทองได้มา 12 iron ได้มา 15 นั่นเองนะคะ น้ำเราสามารถเอามาทำฟาร์มได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีน้ำแข็งให้อีก1นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการทุบน้ำแข็งตรงนี้ได้ไหมอ่ะ แล้วค่อยตักไปได้ไหมอ่ะ โอเค โป๊ะ โอเค แล้วเราก็ค่อยตักไป เพราะว่ากลัวแบบผิดพลาดอะไรเงี้ยทุกคน กลัวแบบมันผิดพลาดเฮ้ย น้ำมันไหลแบบนี้มันจะเป็นไรไหมอ่ะ มันจะไหลไปโดนลาวาไหมอ่ะทุกคน ดูน้ำมันไหลแปลกๆเนอะ <laughs> เราอาจจะต้องเก็บน้ำแล้ววางใหม่นะนี่ เดี๋ยวเผื่อเครื่องผลิตหินของเรามันพังนะทุกคน โอเคขอนอนก่อนละกันนะ กลางคืนละ ฝันดีครับทุกคน ตื่นแล้ว โอ้โห หิว ตื่นมาก็หิวเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มมันกันก่อนดีกว่านะคะทุกคน potato นั่นเองนะทำฟาร์มกันก่อน ฉันมีหินแล้ว เดี๋ยวฉันจะทำพลั่ว นี่ไง ได้แล้วค่ะทุกคน เราจะวางน้ำทำฟาร์มตรงไหนดี ต้นไม้มันก็โตหมดแล้วเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็ได้ โอเค เนี่ยค่ะทุกคนมันต้องวางลงไปอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ พรวนดินไปเลย และเราก็จะทำการปลูกมัน นี่ กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน กินทั้งมัน กินทั้งเหงือก ติดทั้งเผือก ติดทั้ง ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ <laughs> ปลูกแตงโมด้วยแล้วกันนะคะทุกคน เผื่อจะได้กินนะ เผื่อแบบมันจะโตตามธรรมชาติแล้วแบบเราได้กิน <laughs> แต่ก็น่าจะนานอยู่นะคะ กว่าจะโตนะทุกคน โอเค ขอเก็บน้ำแล้วก็วางใหม่แล้วกันนะ อันนี้อาจจะผิดพลาดทางเทคนิค เพราะว่าน้ำมันไปผสมกับน้ำเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวมันจะผิดพลาดทางเทคนิคนะคะทุกคน แล้วก็เครื่องประดิษฐ์หินของเรามันจะกลายเป็น obsidian นะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้อาหารของเราก็พอมีขนมปังเยอะอยู่นะคะทุกคน แล้วก็นี่ได้บล็อกดินมาเพิ่มด้วย เราก็จะเอาไปต่อกันนะ แล้วก็ลูกตา อ๋อ ลูกตาต้องเก็บในห้องนอนค่ะทุกคน ลูกตาของเราต้องเก็บในห้องนอนนี่ไง วิ่งได้มา6แล้วนะ อีกนิดนึงก็น่าจะเปิดประตู The End ได้แล้วนะคะทุกคน นี่แล้วก็หนังสือเยอะมาก จะได้ทำไหมทุกคน อยากทำห้อง enchant จริงๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีห้อง enchant ใช่ไหม ดี ดีทุกคน เพราะว่าจะได้ enchant ของไง ไปต่อสู้กับมังกรอ่ะ ใครจะไปแบบมือเปล่าหรือว่าของทองที่เขาให้มาเนี่ย <laughs> นี่ดูดาบทองดิ ใครจะไปสู้กับมังกร มันจะไปสู้ได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน เราต้องแบบของเต็มอ่ะ ของแบบ full อ่ะ แบบชุดเพชร enchant อะไรเงี้ยทุกคน ดาบเพชร enchant มีแอปเปิลทองอะไรเงี้ยทุกคน จะว่าไปพูดถึงแอปเปิลเรายังไม่ได้ตัดต้นไม้นะทุกคน <laughs> ก็เลยยังไม่ได้แอปเปิลนะคะ โอเค เดี๋ยวทำบล็อกเพิ่มก่อน เราต้องไปเกาะอื่นต่อนะคะ โอเคทุกคนมาอีกหนึ่งเกาะนะคะ โอ้โห เกาะนี้ก็ดูเป็นเกาะ Random Skyblock แบบธรรมดาทุกคนแบบไม่ได้มีอะไรแบบแตกต่างเลยอะไม่มี obsidian จริงๆนะเนี่ย คือแบบอ๋อ จบเลยอะทุกคนไม่ได้ทำห้อง enchant อะมันไม่มี จริงๆนะ อุ๊ย แต่ว่ามีเพชร มีเพชร ตรงนี้มีเพชร เก็บเพชรไปละกันนะคะทุกคน ที่ขุดใกล้จะพังแล้วนะ ที่ขุดคือแบบว่าจะตุยแล้วอ่ะ จะตุยเย่แล้วทุกคน น่าจะขุดได้อีกสัก1ที2ทีก็น่าจะแตกแล้วอ่ะ <laughs> เราขอไปยืนดูไกลๆนิดนึงนะคะทุกคน ก็จากเท่าที่ดูนะคะ ก็คือไม่ได้มีของที่เราต้องใช้อ่ะทุกคน มันไม่มีอะไรแล้ว มันแบบเป็นเกาะธรรมดาแล้วอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว อุ้ย นั่นไงทุกคน เกาะ The End ว้าว ที่ว่าเราต่อจากตรงนี้ไปมันใกล้ไหมอ่ะ มันก็น่าจะได้อยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต่อไปเลยละกันนะ ต่อไว้ เดี๋ยวเราจะต่อไปดูนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ดวงตาของเราไม่รู้ครบหรือยังนะ มี6ปะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ6ดวงตา เอ้ย ถึงแล้ว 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 อุ้ย ทุกคน โอ้โห เหมือนว่าเราจะต้องหาดวงตามาทั้งหมด 3 6 7 8 9 10 11 12 แล้วหามา 12 เลยอ่ะทุกคน <laughs> 12 ยาวไปดิทุกคน เฮ้ย เราก็แทบจะไปมาเกือบทุกเกาะแล้วนะทุกคน มันยังมีเกาะไหนที่เราแบบว่ายังไม่ได้หากล่องอีกเหรอ หรือว่าไอ้เกาะต้นไม้สูงๆนั้นมันจะมีกล่องซุกซ่อนไว้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แต่ว่าเท่าที่พี่ขวัญมีอ่ะ ดวงตามันยังไม่ครบนะ เราจะต้องตามล่าหาดวงตากันต่อ ไม่งั้นเราจะไป The End ไม่ได้นะคะทุกคน ต้องมานั่งวางดวงตาเองนะ จะเอ๋เกาะนี้มีกล่องหรือเปล่า แต่เหมือนจะไม่มีแฮะมองไม่เห็นนะทุกคน แต่เกาะเนี้ยมันดูเตี้ยแปลกๆอ่ะทุกคน ปกติมันจะแบบว่าบล็อกที่เราต่อนี่มันจะถึงเกาะพอดีเนาะ แต่ว่าเกาะนี้ทำไมมันดูเตี้ยๆ <laughs> มันดูเตี้ยแปลกๆอ่ะ มันมีกล่องซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า แต่เท่าที่ดูเหมือนจะไม่มี เฮ้ย มีกล่องจริงด้วย เฮ้ย เกือบไปแล้วค่ะทุกคน 6 ใช่ไหม 7 8 โอ้โห ยังไม่ครบเฮ้ย มีแอปเปิลทองให้ด้วยค่ะทุกคน มีลูกธนูแล้วก็มีน้ำยาเลเวลให้ด้วยโอ้โห เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ทุก Random Skyblock เนี่ย มันจะมีกล่องให้หมดเลยเหรอทุกคน <laughs> คือเราต้องแบบว่าสำรวจให้หมดอย่างนี้เหรอ มีสิทธินะ <laughs> ถ้าเกิดแบบเนี้ย ตายเลยค่ะทุกคน เราต้องแบบสำรวจให้หมดอะเนี่ยโห เกือบพลาดแล้ว ตอนแรกคือแบบว่าเห็นมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่สุดท้ายก็คือแบบมีกล่องอะทุกคน เวอร์มาก มีกล่องแบบซุกซ่อน เหมือนว่าวันนี้เราน่าจะยังสำรวจไม่เสร็จอะทุกคนทุกเกาะอะโหลงไปล่วงเลยปะเนี่ยอันเนี้ย ไปดีกว่าต้องกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนมืดตื้อหุยอย่ามี monster เกิดนะ อย่ามี monster เกิดข้างหน้า ไม่งั้นฉันตายโหเนี่ยแบบต้นไม้เนี่ยทุกคนมันอาจจะมีแบบกล่องแบบแอบซ่อนอยู่ก็เป็นได้ <laughs> นั่นแหละอาจจะมีนะกลับมาถึงบ้านสักที คือแบบว่าตอนเดินไปก็เก่งไปทุกคนกลัวตัวเองจะร่วง <laughs> เก่งมาก โอเค เก็บของเก็บของหู ได้เพชรกับ ได้ iron ได้ทองมาเพิ่มด้วย แล้วก็ลูกธนู แอปเปิลทองเนี่ย แล้วก็น้ำยาเลเวลนะทุกคน ก็ดวงตามาเพิ่ม เอ๊ะเดี๋ยว 8 ใช่ปะได้ 8 แล้ว แต่ว่ามันต้องใช้ตั้ง 12 โอเค โห ลูกธนู 45 แล้วนะ ไม่ใช่ธรรมดาค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็นแค่หนังสือห้อง enchant ไว้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> ถึงจะยังไม่มีโต๊ะ enchant ก็เถอะทุกคน เราสามารถที่จะ craft ชั้นหนังสือได้นั่นเองนะ มาเดี๋ยวเรา craft ชั้นหนังสือกันดีกว่า craft ไว้ craft ไว้ นี่ 10 เหลว เราจะให้มันแบบว่าอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเลย เดี๋ยวนะ หนังสือเราหมดแบบพอดีเด๊ะๆ เนี่ยทุกคน เรียบร้อยสำหรับห้อง enchant ของเราแบบชิลๆง่ายๆ ง่ายจริงทุกคนแต่ว่านั่นแหละ ไม่สามารถทำโต๊ะ enchant ได้นะ เพราะว่าหา obsidian ไม่เจอ ไม่มี obsidian เลย นี่ปลูกเห็ดด้วยหูสวยมาก ป่าเราป่าเห็ดเลยเนี่ย <laughs> ป่าเห็ดแต่ไม่มีเห็ดขาวนะ พี่ว่าเกาะตรงนั้นต้องมีกล่องแน่ๆเลยทุกคนเห็นปะเกาะตรงนั้นอ่ะมีกล่องแน่ๆ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ไปสำรวจอีกประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่ได้ไป 8 9 โอ้โห อีกหลายเกาะเลยนะทุกคน <laughs> อีกหลายเกาะเลยนะคะ เอาเป็นว่า วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะทุกคนถือว่าเราแบบไปสำรวจแบบRandom Skyblock ที่แบบว่าเป็นเกาะที่ต้นไม้โคตรใหญ่เลยค่ะทุกคนมันก็เลยเสียเวลาไปนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวไว้ part หน้านะคะทุกคนเราจะต่อไปสำรวจทุกเกาะเลยแล้วกันนะคะทุกคนเราจะได้รู้นะคะว่าเราจะสามารถแบบไปสู้ The End ได้หรือเปล่านะทุกคนจะมีกล่องหรือเปล่านั่นเองนะคะโอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย